มาตามพ่อสุพรรณพี่น้องเนาะ
อืม
ฝันแล้วพี่น้องฝันแล้วอ่าเป็นยังไงบ้างรอติดตาม
อืม
ฝันเห็นพระธุดงค์พะนะ
อืม
อ่า
เอาไปไปยกกัน
ฝันเห็นพระธุดงค์
ร้านหน่อยบ่
ไปจากไหนมาจากไหนพระธุดงค์นี่
เออ
มาตั้งสำนักอยู่หน้าว่าสั่นพี่น้อง
โอ้
อ่า
ที่ได้มาตั้งสำนัก
เห็นทางพระธุดงค์
ปางไงล่ะพ่อ
ฮะเป็นยังไงพ่อสวัสดีพ่อ
สวัสดี
เออ
อ่าสวัสดี
ปีใหม่
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดี
คุณพ่อ
อืม
ที่แรกฝันเห็นแต่ทางพระธุดงค์
ฮะ
ฝันเห็นแต่ทางเพิ่นไปวะที่แรก
เอาสิหูจักว่าเป็นห้างพระธุดงค์พ่อ
พ่อคือสีบางสั่น
ว่าของทางพระธุดงค์ตอนไหนมาสั่นเขาว่า
ติ
เออมาเนี่ยเราไปเราไปเห็นพระสามองค์อยู่หน้าอยู่หน้า
เห็นแตะข้องพระยางว่าเถาะ
อ่า
อ่าข้องพระยางเขาเจ้าว่า
ข้องธุดงค์มัน
อืม
ข้องพระธุดงค์
อืม อืม
โอ้ว่าเป็นข้องหนูบ่แม่นมันบ่โอ้หูจักจังซั่นเลยเป็นของพระธุดงค์เดินเพิ่นเดินจงกรมบ่
เป็นข้องตลอดไปโอ้
อืม
นั่ไปหาเพิ่นก็หน้าว่าท่าน
อืม
อ่า
ว่าท่านเห็นเนี่ยบัดไปแล้วไม่เห็นอยู่หน้าเจ้าของ
อืม
โอ้โอ้ทางนี่จะข้างอยู่ไสแต่เป็นทางอรอดไป
แต่ เออทางตลอด
เขาเจ้าว่าทางพระธุดงค์
เออ
อืม
อ่า
มันกลับมาหน้าหมดไม่เห็นอยู่หน้าสามองค์
โอ้
พระ
เออ
ไปนำหาพาบ่เห็นเลยกลับมานะ
เออ
โอ้บันนังถ่ายอยู่หน้าซ้ำ
อืม
เออวันละสิปกมองโยมองเศร้าอยู่หน้าหรือบ้าน
เออ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยยางน้ำหาอัน
ว่า
พระธุดงค์
โอ้เพิ่นเที่ยวหน้ากับกุดว่าบัดนั้น
เออยางน้ำไปน้ำมาหาบ่พ่อไปพ่อไปพ่ออยู่หน้ากับของ
เออ อ่าพอหน้าเจ้าของเพิ่นเที่ยวหน้ากุดต้นเนาะ
เพิ่นปรากฏเลยบ่พอ
อืมปรากฏสามองค์
สามองค์
อืมแต่ว่าถือตีว่างในตอนนั้น
อ่ะ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ว่าจังไดบ่พอ
เพิ่นบ่ท่านว่าจังได๋
แต่ว่าพ่อไปเห็นเพิ่นซื่อๆ
อ่า
อืม
ไปเห็นบ่ลุบบุบบับเฮ็ดหม่องเศร้าก่อนว่าซั่นเฮ็ดหม่อง
เฮ็ด เฮ็ดหมู่อยู่หมู่เศร้าก่อนติ
เออหม่องสิอยู่น่ะอืม
อืม
โอ
แต่ว่าสิเฮ็ดอยู่หน้าข่อยน่ะ
้ เออยินแต่ว่าทางพระธุดงค์พระธุดงค์ย่างน้ำหาเบิ่งกันนะติ
เออ
อืมนำหาก็บ่เห็น
น้าหมาบ่เห็นกลับมาหน้ามาเห็นอยู่หน้าสามองค์นั่ง
เออ
เป็นชุดผ้าเหลืองเป็นหูจักหน้าบ่พ่อ
พระ พาเลี้ยงบ่แต่ว่าจะ
อืม
บ่เป็นพระบ้านเนาะ
โอ้บ่ฮู้จักจักคนเลย
บ่จักแต่คน
จักองค์เลย
อื
อืม
เป็นพระ
ม
เฒ่าไปล่ะ
คน
พระ
บ่บ่เฒ่าบ่เฒ่าปานใดหนุ่มอยู่
พระหนุ่มหรือพระแก่
เห็นหน้าเห็นตากันหมด
อืม
มีแต่ว่าเพิ่นว่ากำลังสิเฮ็ดเฮ็ด
อ๋อ
อืม
หม่องอยู่หม่องปักกดปักหยังติ
อืมเพิ่นสิเฮ็ดหม้องเอาเลขนั่นล่ะ
อืม โอ้
ฮะ
เฮ็ดจังก็พอ
หม้องฟัน หม้องอยู่เอาเลขเอาหยังว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่ ป๊า
โอ
สาม้องค์นั่นน่ะ
มา
เออ
สิเฮ็ด
ถือขี้คักแต่เนาะบาดนี้เนาะ
เออ ห่วยบ่แม่น
เพิ่นมันบ่บอกเลขเลยบัดโอ้ย
เออ
จักสิว่าจั่งใด
เออ
โอ้
เพิ่นบ่บอกเลขนะ
เออ
เออ อืม
สิเสียเฮ็ดหม้องเอาเลขนี่ติหม้องอยู่หม้องเซาหม้องนี่ละว่าซั่น
เออ เออ หม้องนั่งกดหม้องอยู่หม้อง
อ่าปักกดหม่อง
หา
เออ
หาภูมิ
เออมันสิอยู่สิเศร้าว่าซั่น
อืม มา หม่องเสียวเรียก
ก็ไล่เออก็ไล่หัวเมียผมได้บาดเท่านั้น
อ่า
แนวฟัน จักสิว่าพระ
พระ
แก้ความฝันไปพอ
พระเป็นสิเป็นเจ็ดบ่เนี่ย
พระสามองค์
แก้ความฝันให้แม่เพิ่นไปล่ะ
พระสิบ่เป็นเจ็ดบ่เพิ่นว่า
จังว่านั่นน่ะ
ว้ายเก่าเลยแหละเนาะพระธุดงค์เนาะ
เด้
เก้า
พระธุดงค์โอ้พระธุดงค์ติ
เก้าบ่
จักแล้วคือพ่อว่าจังได
จักแล้ว
ฮะเอา
พ่อมักคู่ใด
พูด พ่อมักตัวไหน
เออฝันเห็นพระนี่ดีเด้อเขาเจ้าว่า
เออ สามนี่มีอยู่แล้วสามองค์น่ะ
เออสามมันรู้อยู่ว่าสามเอายังมาใส่สาม
อืม
คันเป็นพ่อพ่อสิใส่ตัวใด
เก้าเหมือนกันพระ
เออ
เก้าหรือแปดบ่
เก้ากับแปดโอ
คือแปดให้เก้าติ
อืม้
เก้าหรือแปด
เออแปดสามเก้าสามสิบ่พอทั้งจังได
เออไปที่ละ
อืม
ท่านแม่นมา
อ่า
แต่ว่าสามมันสามองค์เนาะ
เนาะมาแล้วเนาะเพิ่นมาแล้วเนาะ
อ่าสาม
อืม
สามนี่ยืดไว้อะติ
เออคนละที่เฮ็ดหม้องนั่งคนละบ่อน
โอ้
อยู่นำกันคน
เออ
อ่ามุมไผมุมมัน
มุมไปมุมมัน
สิสิมานั่งเอาเลขอะติความหมาย
เออ เออ เพิ่นสิเฮ็ดหม้องเอาเลขเอาเบอร์ว่าซั่น
ก็
อ
เออ
เพิ่นน่ะ
ืม
อ้อม
อืม
หาเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยู่
ก็แต่งติ
โอ้ เออเพิ่นสิเอาหน้ากูตัวน่ะว่าซั่นไม่เฮ็ดอยู่หน้าเนาะ
เออ โอ
ข้อยก็เลยว่าปากว่างเลยเด้กับเพิ่น
้ ก็เลยคิดยากอยู่ติปาดโถสิบ่เฮ็ด
เออ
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 หน้าไปเสียตัวหนูว่าซั่น
เออ เฮียนก็แฮ่งถึกลืออยู่นี่ติ
เออ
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 เสียอีก
เออ
เออ
อืม
โธ่ปาดโธ่
อืม
นี่ล่ะก็กัน เท่านี้ล่ะก็ก็หูเมีย
อ่า ปาดโถติแต่ว่าก็บ่ได้ทันได้เลขได้เบอร์เพิ่นหัวตับไปฮอด
อืม มา เออ
หัวตา
ว่าท่านได้เพิ่นก็บ่ท่านบอกหยัง
อืม
อืม
แต่ว่าเห็นแต่สามองค์อยู่นำกันสามองค์
โอ้ยนำกันสามองค์
อืม
สามนี่มาแล้วเนาะ
สิเฮ็ดนั่งคนละบ่อนนะสามองค์
เออ
มุมไผมุมมันเลย
เออมุมไผมุมมัน
อ
อืมื
ม ว่า
แต่ว่าที่เป็นจังไดเป็นได้ล่ะ
อืมอยู่หน้ากับว่าอยู่หน้ากับว่ามีบ้านเลขที่อีกแล้วเนาะ
อืมบ้านเลขที่บ่
เนาะ
เออ
บ่บ่มีแล้วอยู่หน้าก็
เออ เออแต่ที่เนี่ยก็คือสิเป็นสิสามองค์ก็สิบ่อืม
สามนี่มาที่
อ่า
สามเก้าสาม นี่มา
แปดเก้าสามนั่นสิตัวสามตัวเลยแหล้ว
เนาะ
อืม
เนาะ
อืม
อืม
ผมคิดว่าว่า
อืมเขียนไว้นะ
ตีไปที่แล้วพระ
อืมให้สิได้สามตัวก็บ่จักเดี๋ยวนี้
อ่าจังหวะที่
เห็นพระเนาะฝันเห็นพระ
อืม ดีตัว แต่ว่างานเป็นทางออดอดออดไปเตี้ย
อืม เป็นทางร้อนเนาะทางแผ่นมันลานมา
อืม
อืม
แต่ทางไปหน้าเฮานี่แหละติพ่อ
เออ
โอ้
โอ้ ทางพระธุดงค์มากันเขาว่า
โอ้
หวยน้ำไปเบิ่งบ่ว่าซั่นนั่นคอยว่า
อืม
น้ำไปบ่เห็นไม่เห็นอยู่หน้าเจ้าของ
<laughs> โอ้สิเอาหน้านี่บ่ติ
<laughs>
<laughs>
เอาหน้านี่บ่เป็นที่ตั้งเตี้ย
เออ เออ สิมาปักกดปักหยังอยู่หั่นว่าซั่น
โอ้ห่วย บ่มันมีหยังเกิดขึ้นระบบพออยู่หน้า
อืม
จังว่าเด้
อยู่หั่นล่ะบ่น้อ
อ่ามันพุ่มเพิ่นขึ้นมาให้โชคแล้วบ่เหรอ
มีปวกมีหยังขึ้นบ่ล่ะไปส่องมึงบ่บุ
เออ
บ่ทันได้ไปจักเดียวแต่ปานมางเฮียนแกไม่เฮียนไปไว้พุ่นเด้
โอ
โอ้โอ้บ่
้
อืมไม่เฮียนหลายๆไม่เฮียนหลังใหญ่ๆแก
เพิ่นนำไปบ่เนาะบัดเนาะ อาๆๆ
อ่าเฮียนหลังเก่านี่
แกไปพุ่น เออ
พ่อ
เอาไปไว้พุ่นเลย
เออ
อืม
ไปไว้พุ่นมัด
อืม
หัว
ก่อนจะนำมาเฮ็ดหลอกขึ้นมา
โอ
โอ้บ่อันใดสิ้ได้ค่อยออกมานะติ
อืม
<laughs> โอ
โอ้
้ เพิ่นก็เลยสิไปพุ่นสิไปอยู่พุ่นบาดนี้
อืม
อ่า
บ่แน่เดะนี่เนาะ
ห่วย
นั่นล่ะ
อืม
มัน โอ้เพิ่นได้ไปเฝ้าหน้าให้ไปอยู่หน้า
แต่ว่าบ่บ่มีบ้านเลขที่เนาะโอ้ย
คน
เออ
เพิ่นยังให้ห้าสองห้าสองอยู่
อืม
ภูมิอยู่นี่
อืมเออ
บ้านเลขที่ฮะ
มันจะเรียกเก่ามันบ่
เออ <laughs> เออมั่งเปลี่ยนเฮียนเปลี่ยนซ่านนี่คือมั่งไปไว้หน้าหมด
เออ
อืม
โอ้มองพระธุดงค์ไปอยู่นี่
เอาไปวัดนะ
เออบ่แน่เดะเนาะเพิ่
เออ
เบิ่งไม้ทางเทิงบ่เหลือ
นฝัน
เออ
เออก็เบิดตัวที่พอ
ว่า
เออ
เป็นเรือนเป็นหลังพู้นเนาะ
สังกะสีมันเอาไปวัด้
โอ ก็ได้เฮ็ดเฮียนใหม่อยู่พี่น้อง
อืม
เพราะว่าอันหลังเก่านี่เพิ่นสิย้ายไปไว้พุ่นของ
อ่า เออ
อืม
เครื่องเฮียนเครื่องหยังไปไว้พุ่นหมด
เออเพราะว่ามันบ่มีหยังของอยู่นี่แม่นอีหลีล่ะ
อ่า
อ๋อคือมามิแต่เฮ็ดเอาเหล็กใหม่ได้บาดนี่
บ่มีเอา เออเอาแต่เล็กบันนี่เนี่ย
อืม
เออ
อยู่พุ่นเอาไป กองไว้พุ่นแล้ว
พระธุดงค์เลยนำไปบัดนี้
เออ
โอ้ยมีที่ห้าสองเขียนไว้จักหน่อยได้เป็นหยัง
ห้าสองสองบ่
นำไปเนาะเอาเพิ่นเพิ่นก็ เรือนหลังนี้ดิ
เออเครื่องเฮียนเตี้ย
<laughs> เครื่องเรือนไปอยู่พุ่นเนาะไปอยู่หน้าอยู่ดีๆพ่อก็ฝัน
อืม
ฝันมื้อคืนนี่บ่พ่อโอ้ย
อืม
เอาบ้านเลขที่ห้าสิบสองเนาะ
อืม
อืม
บอกตัวตัวเก่าอีก
อืม
อืมซะ
ว่าสิว่าพระธุดงค์มาให้โชคอีกโอ้
น่า
มีสามีแหละของเพิ่นโอ้เครื่องไปอยู่หุ่นเครื่องเฮียนไปอยู่หุ่น
อื ม อืม
อ้าว
เอา แปลเอาเด้อพี่น้องพากันแปลเอา
แปลเอาบ้าน
อืม
อ่า
ว่าเท่านั้น
อืม
<laughs>
ก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าคันแปลแปลเอาตีเอาก็นี่แหละ
ฮะ
อืม
นะพระกับน้ำแปดน้ำเก้า อ่าสามก็คือสามนี่แหละพี่น้อง
อืม
อืม เอาเพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน อืม อ่า พ่อสุพรรณ
อืม
ท่านได้ถามเลขเป็นไข้หรือว่าเมื่อคืน
เอออ่าเฮงเฮงปัง
อืม
ว่าท่านได้ถามดีๆไป
ปัง <laughs> เฮงเฮงปังปังน้ำกันพี่น้อง
เอาเมียก่อนไป
ก็ได้ถามเลขซ้ำติ
โอ้
เออ
ยเนาะฝันมาบอก
โอ้ อ่าแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
ดีใจเด้ตกใจเด้เพิ่นมาอยู่หน้าเนาะ
เฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม